สวัสดีกันด้วยครับผมก็อยู่กับผมกันอีกครั้งนะครับในการ K-onchi Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft Pocket Edition นะครับในเวอร์ชัน 0.15.9 นั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมาเล่น map สนุกๆกันบ้างนะครับหลังจากที่เล่น map horror ไปตั้งหลาย map เลยนะครับคนนี้ก็อาจจะเบื่อหน่ายเลยทีเดียวนะ กูก็เบื่อเหมือนกันนะครับที่เล่น map horror นะครับก็อยากจะหา map สนุกๆบ้างครับแต่กลัว lag นั่นเองครับเครื่องสเปคมันไม่ดีนั่นเองครับก็เลยต้องทำใจต้องเล่น map horror นั่นเองครับนี่คือสาเหตุที่ผมไม่เล่น map สนุกสนานนะครับ เอาละครับวันนี้ก็จะมาเล่น map ที่ชื่อว่า Hero นั่นเองนะครับ เป็นชื่อที่ ผมชอบนะซูเปอร์ฮีโร่อะไรเนี่ยนะฮะไม่ใช่ครับชื่อฮีโร่ครับซึ่งเป็นเนี่ย คนไทยเขาสร้างอีกแล้วครับท่านนะครับ เราก็เล่น map ไทยนะครับเพราะว่าเราอ่านออกนั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาเริ่มเลยดีกว่านะครับ อาจจะเบาหน่อยขออภัยนะครับมาจากว่าพ่อผมนี่นอนอยู่นะ อาจจะ ไม่กรีดไม่การ์ดนะ <laughs> เริ่มเลย โอเค เอาละเราผู้กล้า เราจะมีกล่องให้ มีของอยู่ในนั้นห้ามตายแล้วกันโอเคจัดไป หาหัวตามนี้อ๋อเป็นหัวสตีฟนั่นเองครับได้เลยจัดไปครับมา โอเคครับมีเกาะก่อนเดี๋ยวใส่ก่อนนะ แล้วก็มี นี่ครับ เป็นมีดาบแล้วก็มีธนู มี golden apple แล้วก็มีธนูยาพิษแล้วก็ คุกกี้ อะไรเนี่ยคุกกี้แล้วเนี่ย ช่างแม่งนะครับ <laughs> มันเป็นขนมปังแล้วกันนะครับโอเค นี่เลยดีกว่านะครับผมโอเคสวัสดีครับผจญภัยทั้งหลาย คุณคือผู้กล้าใช่ไหมใช่แน่นอนครับผู้คือผู้กล้าที่จะฆ่าปีศาจทุกคนครับฟัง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 ถุยครับไปไปคำแนะนำครับมีอยู่ว่า เราต้องหาให้ได้10ตัวต้องหาหัวให้ได้10อันนะครับคือหัวของไอ้เนี่ยสตีฟนั่นเอง ต่อไปครับห้ามทำลายบล็อกครับ ห้ามทำลายบล็อกต่างๆของแบบนะ แล้วก็เดินตามไปนะครับ เดินตามไฟ โอเคงั้นก็เราจะเดินตามไฟของคุณแล้วกันนะครับ แล้วก็ ผู้สร้างก็เป็นนี่เลย ZNK Channel ครับ Subscribe ด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามทุกๆด้วยนะครับโอเคครับก็ช่วยกันติดตาม ZNK Channel ด้วยครับเพื่อจะมีคลิปใหม่ๆออกมานั่นเองนะ โอเค เปิด monster ด้วยนะโอเคครับเปิดมอน แล้วก็ผมใช้ตัวนี้ไอเทมครับเพื่อปรับเวลา เป็นกลางคืนนะ ว่าพอเปิดแมปปุ๊บเนี่ยมันจะกลางวัน แล้วก็ stop time ด้วยเพื่อหยุดเวลานะ โอเคไปเลยครับ เดินตามไฟครับ เจอหัวสตีฟเมื่อไหร่เก็บเมื่อนั้นครับ ไปครับเต็บเย็บ อุ้ยเฮียอะไรแหลกๆวะ เปิด monster ยังวะ เปิดแล้วเนาะ เปิดแล้ว ไปต่อครับ นั่นไงแหลกๆแบบนี้ ผีมาแน่ อะไรครับนั่นไงได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ได้ยินเสียงอะไรวะ ไปไปไป โอเคครับตีต่อครับ แล้วก็มีคำแนะนำครับ เอาล่ะเก็บหัวแล้วก็เดินต่อไป เก็บครับ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยว ไม่กูเปิด monster แล้วนะทำไม monster ไม่มาวะแปลกเฮ้ยสงสัยมันกลัวเราวะ ป๊อตชิบหายครับปีศาจครับพวกซอมบี้ต่างๆป๊อตโคตรๆครับ อะไรเนี่ยได้หัวแล้วก็ไปต่อโอเคครับ ไปต่อ อาจจะไม่พูดมากครับเพราะว่าพ่อผมนี่หลับอยู่นะต้องการพักผ่อนนะเพราะว่าพ่อผมเนี่ยป่วยนะ ก็ต้องเข้าใจนะ ไม่เดินตามนี่เดินตามนี่ กูได้ยินเสียงเหมือน skeleton เดินนะเว้ย หรือเสียงกูเดินวะ ช่างแม่งเลยครับ เดี๋ยวกูไปไหนต่อเนี่ย นี่ไง กูเดินงงใช่ไหมเลย โอเคครับ นั่นไงไอ้เหี้ยมึงมาเหรอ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 มึงไง เช็ดเป็ด อุ้ยเดี๋ยว ให้กูอ่านก่อนดิ ดูเหมือนว่าเจ้าจะเหนื่อยนะเอานี่ไปเพิ่มไปโอเคครับ ได้หัวหนึ่งอันครับแล้วก็ golden apple อีครับ อันนี้ฝนตกอีกแล้วอุ้ยเดี๋ยว ปิดก่อน มันจะแหลกนะตอนฝนตกมาต้องปิด ปึ๊บ ให้ฝนตกหนักวะ ไม่หยุดวะ เดี๋ยวสักพักนะ โอเค แล้วเปิด monster ต่อไป ไป ง่ายๆครับ easy easy ครับ easy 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 ครับ โอ้ creeper มาเอ้ย creeper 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 อย่าไปโดนนะอย่าไปโดนมันอย่าไปวันมันจะทำร้ายแม็กเรา มันจะทำร้ายแม็กเราอุ้ยไอ้เหี้ยสไลเดอร์โอ้ย อุ้ยไอ้สัตว์ จมน้ำเลยกู กูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย แหลกๆหน่อย creeper มึงโหดจัดนะมึง โอเคครับ อ่ะ เรามีพลังให้ใช่ไหมอ๋อเฮ้ย เขา อะไรเนี่ย ใช่ปะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวกูเห็นใคร โอ้ยซอมบี้ตัวหลังกู แบบหนึ่งเด้ ให้กูอ่านก่อนเด้ เรามีอะไรเนี่ย หัวให้ อ่านไม่ออกวะ เนี่ยอะไรวะพลังหรือปวกอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยว เฮียใครตุยหลังกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึง เหนื่อยไหม รีบทำภารกิจล่ะ โอเคกดครับแล้วก็ ขุดดินตรงที่คุณเหยียบนะ ตรงนี้ใช่ไหมให้เอา จอบเนี่ยมาขุดครับ ขุดเข้าไปครับทีละอันครับทีละโอเคครับกิน golden apple ครับ เพิ่มพลัง มึงเพิ่มให้กูดิ เอา ช่างแม่งเถอะครับไปครับไปต่อครับ อะไรเนี่ย เจ้าตกลงมาแล้วสิ เรามีหัวให้โอเคครับหัวอีก4อันครับเหลืออันเดียวครับก็จะได้แล้วครับ ไปต่อครับ จงเดินไปทางสว่างครับ โอ้โหครบเรียบร้อยครับแล้วก็มีที่ ไอ้ตรงนี้ครับประตูเปิดให้ครับ เอาละครับมาเปิดเลยดีกว่าครับมา let's go มาครับ โอเคนะครับ ของรางวัลนะครับโอเค ครับอุ้ยอ๋อ โอ้โหเป็นไดมอนด์64เพชรครับไอ้64เม็ดครับ อะไรขอบคุณที่มาเล่นนะครับ ขอบคุณเหมือนกันนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมปที่มีชื่อว่าฮีโร่นั่นเองครับง่ายๆครับ และไม่มีให้และไม่ เราจะให้เครดิตคนสร้างให้ครับอะไรใครมาพูดลืม เดี๋ยวแต่ผมจำได้ ช่างแม่งเดี๋ยวครับ กูจำไม่ได้เดี๋ยวพูดงงนะเดี๋ยวงงไปใหญ่ครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแมปที่มีชื่อว่าฮีโร่นั่นเองครับก็สนุกสนานน่าดูครับแต่เมื่อกี้เหมือนซอมบี้อ่ะผมเปิด monster นะเหมือนพวกซอมบี้พวก skeleton พวก spider พวก creeper มันจะไม่ค่อยมานะ แล้วผมเปิดซ้ำเนี่ย แม่งมาตอนช่วงที่จะไคลแม็กซ์นั่นแหละ สงสัยมันจะดักเราแต่แรกครับ creeper ไอ้พวกนี้มันฉลาดแน่นอนนะโอเคอาจจะพูดงงงงงวยงวยแล้วคุยตรงหน่อยขออภัยด้วยนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในการ cast เกมต่อไปครับในการ K-onchi Gamer ครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย พวก